เล่นเกม Free Fire Roblox เล่นไปเลยกี่ชั่วโมงก็ได้ แม่ไม่รู้ แต่แม่จะรู้เพราะว่าเห็นคลิปนี้นี่แหละ ใช่ไหมนี่โตใหญ่แล้ว ไปเอาขึ้นไปเล่นเกมด้วยกันเลย เออไม่ใช่ไหมโผล่หัวอยู่ตรงนี้ใส่กระเป๋าไปโรงเรียนพรุ่งนี้กัน นี่คือ ยู ไอ ดี อะไรกันนะ อยู่บ้านคนเดียวก็สบายอย่างนี้แหละ จะเล่นเกมตอนไหนก็ได้ แม่ไม่ว่าพ่อแม่ไม่อยู่ สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งผู้ปกครองต้องไปประชุมผู้ปกครองป๊าป๊ากับแม่ก็ไปแล้ว ส่วนเราก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้หรือไปก็ได้ เราก็เลยที่จะอยู่บ้าน นอนหลับตื่นสายเลย เดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูนะว่า อยู่บ้านคนเดียว อี พี สอง ทำอะไรบ้าง แต่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ บายล่ะ ฮึบ
A few minutes later.
ร้อยแก้วอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นชุดกัจจิสีแดง เมื่อกี้ใส่ชุดสีเขียว แล้วก็จะปิดไฟปิดแอร์ แล้วก็ลงไปกินข้าวแล้วค่ะ ป๊าป๊ากับแม่เตรียมข้าวไว้ให้แล้ว เป็นโจ๊ก วันนี้เราก็จะเล่นอะไรดี เล่นเกมกี่ชั่วโมงนะ หรือว่าจะเล่นกับงูดี เล่นกับตัวอะไรดีอะ หรือว่าจะเล่น Free Fire เล่น Roblox จะเล่นเกมตรงนี้แน่นอน กับอีกอย่างหนึ่งคือเลก็จะน่าจะเปลี่ยนเคสโทรศัพท์ด้วย แล้วก็กินขนม ดูการ์ตูน กินทั้งวัน ดูการ์ตูนทั้งวัน โอ้ยแบบนี้นี่แหละ ฟินสุดๆเลยแหละ เช้านี้นะคะทุกคนมาปาซื้อโจ๊กมาให้เลยแก้วกิน เดี๋ยวก็จะมาแกะ แล้วก็กินอาหารเช้ากันเลย อืม ก็วางแผนไว้อยู่นะว่าตอนเช้านี้เลยแก้วจะทำอะไรดี หนึ่ง ดูการ์ตูน สอง แล้วก็เล่นเกม สาม แล้วก็กินขนมทั้งวัน สี่ แล้วก็กินข้าวเที่ยง ซึ่งข้าวเที่ยงก็คือมาม่า อุ๊ย อร่อยแน่นอน ห้า ห้าอะไรดีนะ ห้าเล่นเกม Free Fire Roblox เล่นไปเลยกี่ชั่วโมงก็ได้ แม่ไม่รู้ แต่แม่จะรู้เพราะว่าเห็นคลิปนี้นี่แหละ ใช่ไหมอ่ะ อย่าบอกแม่กันนะ จุ๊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  หน้าตาโจ๊กของเราวันนี้ น่ากินมาก กลิ่นหอมฉุยตาดึงตึงโป๊ะเลยอะ ใส่แม็กกี้เพื่อความอร่อย มีใครเคยอยู่บ้านคนเดียวไหมอะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เลก้าเคยอยู่บ้านคนเดียว เอาจริงๆนะเลก้าก็คิดว่าเลก้าจะกลัวผีนั่นแหละ แต่สุดท้ายเลก้าก็ไม่ได้กลัว กลับเป็นกลายว่าสนุกมากกว่า ขอให้มีอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้บ่อยๆนะคะแม่นะ ไปเลยคำแรก น่าเอาไข่ลวกมาวาง อร่อยเลยอ๋อแล้วอันเนี้ยเมื่อวานเอาแก้วไป บี ทู เอส มา ได้แผงรองเมาส์ใหม่ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเปลี่ยนเหมือนกัน ว่าไงชิมอนแค่ตัวบนตื่นแค่ตัวเดียวเอง ส่วนตัวอื่นก็นอนหลับปุ๋ยอยู่ในกรงอยู่ในบ้าน ตื่นสาย ไม่ยอมตื่นขึ้นมาทำมาหากินเลย เดี๋ยวค่อยตัดคลิปนี้นะ แต่แก้วน่าจะกินนานหน่อย เดี๋ยวไปก่อนเลยให้แก้วด้วยนะคะ อร่อยมาก แต่แก้วกินโจ๊กเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่หมด เพราะเลยก็กินไม่ไหวจริงๆ อย่างต่อไปทำอะไรดี ดูดิสนีย์สักเรื่องนึงเลย ดูยาวๆไปเลยสองชั่วโมงสามชั่วโมงดูให้หมด อยากดูหนังเรื่องแบบอะไรดีนะ ดูเรื่องอะไรดีนะ เลยแกได้หนังที่จะดูแล้ว I Fine Thank you Love you เรื่องนี้เลย ขอตัวไปดูหนังให้จบสักสองชั่วโมงก่อนนะคะ เดี๋ยวเลยแกมาถ่ายให้ดูใหม่
Two hours later.
ที่รองเมาส์ที่รองเมาส์แต่ก่อนเลยก็ใช้นี้เป็นรูปแมว เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น รูปซุปเปอร์ฮีโร่ น้องน่ารักเอาเลยค่ะ ปฏิบัติการ เสร็จสิ้น อย่างเกมแรกที่เลยก็จะเล่นเลยก็คือ Roblox เดี๋ยวเลยก็จะ โทรหาเพื่อนเลยก็แล้วก็เล่นเกมด้วย นั่นก็คือมิมี่เอมี่นั่นแหละ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงสามสิบสามนาที ถ้าไม่รับแสดงว่ายังไม่ตื่นแน่ๆ ยังไม่ตื่นเลย เล่นคนเดียวก่อนก็ได้ อ๋อ โทรกลับมาแล้ว โทรกลับมาแล้ว ตื่นยัง ไปหลับก่อนก็ได้นะ ถ้ายังไม่ตื่น สรุปคือเอมี่ตื่นแล้ว แต่ว่า หลับต่อ เพราะว่าอะไรแก้วไปปลุกเอมี่ก็คือโทรหาปุ๊บเอมี่ตื่นปั๊บเลยอะ แล้วนี่เอมี่ก็ขอเวลาแป๊บนึง งั้นเดี๋ยวเลยแก้วขอเล่นเกมก่อนแล้วเดี๋ยวรอมี่โทรมาแค่นั้นแหละก็ได้แล้ว shockwave ตึงๆเลยจ้า อุ้ย กลายเป็นไก่ย่างเลยเรา เดี๋ยววันนี้เลยแก้วจะไลฟ์สดด้วย ถ้าใครเข้ามา ดูเลยแก้วก็อาจจะได้เห็นคุยในไลฟ์สดๆเลย มีใครเคยดูเลยแก้วไลฟ์สดบ้างไหม ตายจนได้ โต๊ะอะไรแก้วอะรกมาก ดูจากสภาพตอนนี้ จะถามว่าทำไมถึงรก เพราะว่า ไรแก้วไม่ได้จัดเลย แต่วันนี้ ไรแก้วจะเริ่มอาจจะจัดแล้วก็ได้ เพราะว่า ต้องมีความเป็นระเบียบบ้าง เดี๋ยวไรแก้วจะเล่น Free Fire ยู ไอ ดี ของไรแก้วใน Free Fire ก็คือ สองห้าหนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า นี่คือ ยู ไอ ดี อะไรกันนะ แคลนก็กินอ้วนๆเสือแค่กินอ้วนๆก็เข้าได้แล้วค่ะ อีกแค่ไม่กี่แต้มอะขึ้นแดงแล้วว่ะแต่พอเออแค่นี้นี่แหละมันทำให้ไรแก้วขึ้นแดงไม่ได้ มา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 หาทีมเล่นดีกว่าได้แล้วได้แล้วเขาแล้วเขาเขาแล้วเขาแล้ว ไรแก้วสุ่มทีมมาแล้วมีน้องเขาเปิดไมค์เล่นแล้วน้องเขาเสียงน่ารักมากเลยอะมีใครเล่น Free Fire บ้างไหมเพราะว่าไรแก้วต้องการคนแบกมากเลยเพราะว่าไรแก้วอะเป็นคนที่เล่น Free Fire ไม่เก่ง แต่ว่า เล่นมานานอยู่พอสมควรเลยแหละค่ะอยู่บ้านคนเดียวก็สบายอย่างนี้แหละ จะเล่นเกมตอนไหนก็ได้ แม่ไม่ว่าพ่อแม่ไม่อยู่ ถ้าตอนนี้ไรแก้วขึ้นแล้วบวกขึ้นแดงนะไรแก้วจะเลิกเล่นเลิกเลิกเล่นแรงเลยไรแก้วแบบ จบแค่นี้ไม่ไม่ดันต่อไม่อะไรต่อแล้ว แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็จะดันต่อไปถึงแดงเพราะว่าตั้งแต่ไรแก้วเล่น Free Fire มาไรแก้วยังไม่เคยขึ้นแดงเลยเป็นแรงที่ ไรแก้วว่าขึ้นยากสำหรับไรแก้วมากแต่สำหรับคนอื่นอาจจะขึ้นง่าย อุ้ย ล้มอ่ะไรแก้วล้มอ่ะไรแก้วล้มอ่ะแล้ววันนี้เราเพื่อนชุบ ทำอะไรดีอ่ะเพื่อนมาชุบแล้วเพื่อนมาชุบแล้วเพื่อนมาชุบแล้วลบสาม พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ไปหาชีสกันดีกว่า โตเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้ชีสโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะทุกคนชีสออกมาคุยกันหน่อยแล้ว อ่า นี่โตใหญ่แล้วไปเอาขึ้นไปเล่นเกมด้วยกันเลย go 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 ตอนนี้ชีสเกาะแขนและแก้แน่นเลย สงสัยคิดว่าแขนและแก้เป็นกิ่งไม้มั้งคะ ซ้ำสองหนึ่งโทรหามี่ได้เลยเพราะว่ามี่พร้อมแล้วมี่ไลน์มาบอกเมื่อกี้ เอ้ยเยี่ยว เมื่อกี้ที่บอกว่าแป๊บนึงคือไปหยิบไอ้นี่มาเข้าเกมโหลด แบกไว้ ว่าเกมอะไรครับ อุ๊อุ๊ เล่นแบบอะไรฮัลโหลได้ยินไหม เออ ไอชิโผล่หัวอยู่ตรงนี้ เอมี่บอกว่า เสียงอะไรแก้วขาดขาดหายหายน่าจะเป็นที่เน็ตใครสักคนนี่แหละ พร้อมไหม พร้อมเปล่า พร้อมเปล่า โอเคน่าจะไม่ได้ยิน สรุปเล่นเกมกันได้แล้วค่ะเดี๋ยวไรแก้วจะให้ชีสเนี่ยนะเรื่อง map เกมให้ไรแก้วหนึ่งคือ Shockwave สองคือ Worm สองศูนย์สี่แปดสามคือ Speed Door ถ้าชีสหัวไปอยู่ตรงไหนก็จะได้อันนั้น อ่ะหัวลงเลือกอันไหน โอเค Speed Door กินไอติมตอนเล่นเกมไปด้วย เริ่มวาดภาพได้เลย โจทย์ของการวาดรูปวันนี้ก็คือให้วาดหมี แล้วแก้ววาดหมีที่ใส่แว่นเท่ๆ แล้วก็มีดอกไม้อยู่บนหัวด้วย ไม่ระบายสีหรอก ไม่งั้นมันจะไม่สวย เล่นเกมเสร็จแล้วว่างๆก็มาจัดกระเป๋าไปโรงเรียนพรุ่งนี้กัน พรุ่งนี้ มีงานอะไรหรือเปล่าไม่น่ามีนะ กระเป๋าตังค์พร้อม ทุกอย่างพร้อมแฟ้มพร้อมกล่องดินสอพร้อม
Okay.
เดี๋ยวดูตารางเรียนหน่อย พรุ่งนี้มีเรียนอะไรบ้าง ไทย สังคม ศาสนา ไทยมีนิ้ว สังคมและศาสนาสองนี้ออกสิ่งที่ต้องเตรียมไป เจอกระเป๋าเสร็จแล้ว แล้วแก้วก็หิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปต้มมาม่ากินดีกว่า โอเค ถึงเวลาต้มมาม่ากินแล้ว ของโปรดเรา ต้มไว้หนึ่งนาที โอเค ปิดฝาแล้วก็ไปกันเลย คือแบบดูหนังไปด้วยกินไปด้วยฟินสุดๆเลย ขอตัวไปกินมาม่าก่อนนะคะ ตอนนี้เลยแก้เบื่อค่ะ กลับมาเล่นเกมใหม่อีกรอบหนึ่ง เผื่อว่าตอนนี้จะได้ขึ้นแดง มาดูกันว่าเราจะได้ขึ้นแดงหรือเปล่า เล่นจนขึ้นแดงจนได้ อ้าวดีใจ ครั้งแรกในชีวิตที่เลยก็เคยขึ้นแดงเลยเนี่ย ไม่ดีใจมาก ไม่ดันต่อแล้ว ปล่อยไว้แค่นี้เลย
One hour later.
ป๊าป๊ากับแม่มาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เป็นไงมั่ง
โอ้โหเยอะเลยเรื่องเธออะ
ยังไงอะป๊าหนูโดนเคลียร์เยอะไหมอะ
เยอะมากเขาบอกว่าคือแบบร้อยแก้วอะส่งงานครบทุกวิชา
เออ
แต่มีอีกหลายเรื่องเลยอะร้อยแก้วไปรอคุยกับแม่ดีกว่ายาว
แม่
ๆยาวๆเลยดีกว่า
งั้น ร้อยแก้วขอตัวไปคุยกับแม่ก่อน ผู้เป็นที่รักของร้อยแก้วก่อนนะคะ
แต่ป้าไม่ดุอะไรเลยนะ
แต่ถ้าแม่กลับมา
ป้าเจอเพื่อนร้อยแก้วเต็มโรงเรียนเลยอะ
เห็นเห็นเห็นอยู่
นั่งเล่นไพ่อูโน่กันด้วย
ร้อยแก้วขอตัวปิดคลิปก่อนนะคะ และถ้าใครอยากให้ร้อยแก้วถ่ายคลิปอยู่บ้านคนเดียว ถ่ายคลิปแบบนี้อีกนะ
ตัวไปก่อนใช่ไหมนั่นหัวอยู่นี่เอาตัวไปตัวไปเออขอตัว